คุณเคยอยู่ในที่ที่แม้แต่ไฟ ก็ไม่สามารถป้องกันคุณจากความมืดได้ไหม ตอนนั้นฉันมั่นใจมากว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งได้เจอกับตัวเอง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องหลอนย้อนรอย ช่องที่จะทำให้คุณนึกถึงเรื่องหลอนๆในวัยเด็ก และประสบการณ์สยองขวัญที่จะทำให้คุณไม่กล้า อยู่คนเดียว มันเป็นช่วงม.3 ลูกพี่ลูกน้องของฉันนัดกับเพื่อนที่วงโยธวาทิตของโรงเรียนเอาไว้ว่าจะไปเจอกัน ฉันแอบก่นด่าในใจว่าทำไมนัดกันเสียเช้า เพราะต้องออกจากบ้านตอน 4:30 ไปถึงโรงเรียนก็เป็นเวลาประมาณ 5:00 หน่อยๆแล้ว ตอนนั้นตรงที่มีไฟเปิดมีอยู่แค่3ที่เท่านั้น ก็คือป้อมยามหน้าโรงเรียน ชั้น1ของตึกอำนวยการ และชั้น7ของวงโยธวาทิต นอกจากนั้นก็ไม่มีที่ไหนเปิดไฟอีก เพื่อนของลูกพี่ลูกน้องฉันลงมายืนรอรับอยู่แล้วเมื่อเราไปถึง ลูกพี่ลูกน้องของฉันถามฉันว่าจะขึ้นไปด้วยกันไหม ฉันที่คิดว่าอีกเดี๋ยวก็เช้าแล้ว ก็ตอบกลับไปว่าขี้เกียจขึ้น อีกเดี๋ยวก็เช้าแล้วเลยขอนั่งรออยู่ที่ชั้นล่างนี่แหละ เพราะตรงนั้นมีหมานอนอยู่เต็มไปหมด ฉันจะพูดแบบนั้นออกไป เมื่อฉันบอกแบบนั้น เพื่อนของลูกพี่ลูกน้องฉันก็พูดขึ้นมาว่า อันนี้เลือกเองนะ มีอะไรก็อย่ามาว่ากันล่ะ ซึ่งตอนนั้นฉันไม่ได้เอะใจหรือสงสัยว่าคำพูดนี้หมายถึงอะไรกันแน่ ฉันยังตัดสินใจนั่งอยู่ที่นั่น ปล่อยให้พวกเขาทั้งคู่เดินขึ้นชั้นบนไป ทีนี้เรามาดูกันสักหน่อยว่าฉันนั่งอยู่แบบไหน ลักษณะตอนนี้ของฉันตรงที่นั่งอยู่ เป็นเหมือนตัวที คือด้านหน้าของฉันเป็นทางเดินของตึกอำนวยการที่ทอดยาวไปจนถึงตึกโรงอาหาร ใช่แล้ว ตึกเจ้าปัญหาที่ลิฟต์มักจะไปจอดที่ชั้น4นั่นแหละ ซ้ายมือเป็นตรอกเล็กๆมืดมิด ที่สามารถเดินทะลุไปหาสวนเกษตรด้านหลังและที่นั่งพักผ่อนหลังตึกเรียนที่เชื่อมกันอยู่ได้ และลิฟต์อีก2ตัวที่เอาไว้ขึ้นไปชั้น7ซึ่งมันยังไม่ถูกเปิดใช้งานหรอก เพราะว่ามันยังเช้าเกินไป ติดกับลิฟต์เป็นห้องประชาสัมพันธ์ที่ปิดอยู่ ส่วนขวามือของฉันเป็นบันไดทางขึ้นตึกนั่นเอง ถ้าคุณจะสังเกตอีกสักหน่อย จะรู้ว่าตรงที่ฉันนั่งอยู่นั้น เป็นทางสามแพร่งพอดี และเป็นที่เดียวในชั้นล่างนี้ที่เปิดไฟอยู่ ไม่นานหลังจากที่ลูกพี่ลูกน้องของฉันและเพื่อนของเธอเดินขึ้นไปแล้ว ลมเย็นเยือกวูบหนึ่งก็พัดมา มันพัดมาจากทางเดินของตึกอำนวยการที่ทอดยาวไปสู่โรงอาหารนั่นแหละ ทางเดินที่มืดมิดนั่น และเมื่อลมเย็นนั่น พัดวูบเข้ามา หมาที่นอนอยู่ตรงนั้นทุกตัว ซึ่งฉันนับได้ประมาณ5ตัวรวมถึงไอ้ดำที่นอนอยู่ข้างใต้ที่นั่งฉันด้วย ต่างก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกันทันทีราวกับนัดกันมา ทุกตัวมองไปยังทางเดียวกันหมด ซึ่งก็คือทางเดินจากโรงอาหารมาหาตึกอำนวยการ ฉันเองก็ลุกตาม แล้วมองไปในทิศทางเดียวกัน จนกระทั่งลมแบบเดียวกันพัดเข้ามาอีกวูบหนึ่ง พวกมันก็ออกวิ่งไปทางลานเคารพธงชาติด้านหลังของฉันทันทีอย่างไม่รอช้า แม้แต่ฉันเองยังต้องก้าวถอยหลัง พลางหันไปขอให้ไอ้ดำอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อน ถ้าฟังตอนนี้มันคงน่าขำมาก เพราะฉันบอกกับไอ้ดำว่า ไอ้ดำ อยู่เป็นเพื่อนฉันก่อน อีกเดี๋ยวก็เช้าแล้ว อยู่ด้วยกันก่อนนะ ฉันอ้อนวอนแบบนั้นเลย ฉันยังจำหน้าไอ้ดำที่มองหน้าฉันอย่างละล้าละลังได้อยู่ มันมองหน้าฉันสักพัก คล้ายกับจะบอกว่า ถ้านุชว่างั้น ก่อนจะหันไปมองที่ทางเดินอีกครั้ง แล้วหันกลับมามองหน้าฉันอีกรอบ เหมือนกับจะบอกว่า เราอยู่กับนายไม่ได้จริงๆอะนุช ก่อนจะวิ่งตามเพื่อนๆของมันออกไป ทิ้งฉันไว้ตรงนั้นคนเดียว เป็นอีกครั้งที่ฉันนึกอยากด่าตัวเองกับความมั่นใจเกินตัวว่าถ้าอยู่ตรงที่มีไฟและมีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วย ฉันจะไม่เจอผีอย่างแน่นอน ฉันหันไปมองตรงทางเดินที่มืดมิดนั่นด้วยความหวาดกลัว เพราะมันมีควันกลุ่มหนึ่ง ลอยมาจากที่ไกลๆอย่างน่าประหลาด ควันกลุ่มนั้นเลือนลาง คล้ายกับผ้าที่ถูกลมพัดปลิวมาตามลม แต่ไม่ชัดเจนว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆมันกำลังตรงเข้ามาหาฉันอย่างแน่นอน ฉันชะโงกไปดูที่ป้อมยามแล้วก็พบว่ามันไม่ได้เปิดไฟไว้เหมือนตอนแรกที่เราเข้ามา ลานกว้างที่ใช้เคารพธงชาติสำหรับนักเรียนกว่าพันคน มืดสนิท เหมือนกับว่าตอนนี้ฉันกำลังยืนอยู่บนเกาะที่ล้อมรอบไปด้วยน้ำสีหมึกดำสนิทไร้ทางหนี ทั้งๆที่มันใกล้จะเช้าแล้วแต่กลับไม่มีทีท่าว่าจะมีแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาแม้แต่น้อย กลายเป็นทุกอย่างรอบตัวฉันกลับไปดำมืด ตึกอำนวยการแห่งนี้ก็ไม่ใช่แบบปิด ชั้นล่างมันเป็นลานโล่งทั้งหมดเหมือนกัน เพราะเป็นลานเอาไว้ทำกิจกรรม แต่เวลานั้นมันกลับให้ความรู้สึกบีบคั้น อึดอัด และมืดมิดเอามากๆ ราวกับว่าอยู่คนละโลก ไม่มีที่ให้หนี รอบตัวฉันเหมือนกลายเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ คล้ายกับการก่อนที่โรงเรียนแห่งนี้จะสร้างขึ้น ที่เดียวที่ฉันหนีได้ คือบันไดขวามือ ฉันจึงตัดสินใจวิ่งขึ้นบันไดทันทีก่อนที่ควันสีขาวนั่นจะตรงมาถึงที่ที่ฉันยืนอยู่ กระเป๋าหนังสือมันหนักอยู่แล้ว การที่ฉันวิ่งขึ้นไปแบบปัจจุบันทันด่วนยิ่งทำให้ฉันเหนื่อยเร็วกว่าปกติ ฉันจึงขึ้นไปยืนหอบหายใจอยู่ที่ชั้นสอง ทว่ายังไม่ทันได้พักหายใจดี ในความมืดมิดที่ชั้นสองฉันก็พบเข้ากับดวงตาสีเหลืองคู่หนึ่ง ลักษณะของมัน ที่ฉันเห็นเลือนลางอยู่ในนั้น คือแมวดำ แมวดำตัวใหญ่เกือบเท่าเสือ กำลังจ้องมองมาที่ฉัน กลางทางเดินของชั้นสอง สายตาของมันจับจ้องมาที่ฉันราวกับกำลังจะเตือนบางอย่าง มันมองฉันอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะเดินกลับไปในความมืดของทางเดิน นี่ยิ่งทำให้ฉันต้องออกตัววิ่งขึ้นไปอีกครั้ง เพราะรอบตัวของฉันในตอนนี้มีแต่ความมืดหนักกว่าเก่า หนักกว่าตอนที่อยู่ชั้นล่างซะอีก ฉันวิ่งขึ้นบันได ทั้งก้าวทีละ 3-4 ขั้น ทั้งซอยเท้าวิ่งผ่านชั้น3จนกระทั่งขาไม่ไหว มาหยุดหอบหายใจอีกครั้งที่ชั้น4รู้สึกเหมือนเวลาช่างยาวนานเหลือเกิน จนอดไม่ได้ที่จะหงุดหงิด แต่ไม่ว่าจะเหนื่อยยังไง หากคุณตระหนักได้ว่าตัวเองอยู่ที่ชั้นไหน คุณคงจะพยายามดึงตัวเองขึ้นไปเหมือนอย่างฉันแน่นอน แต่ฉันหายใจไม่ทัน ขาหนักเกินกว่าจะปีนขึ้นไปให้พ้นชั้น4ฉันจึงจำเป็นจริงๆที่จะต้องหยุดเท้าเพื่อให้ตัวเองได้พักหายใจก่อนที่จะเป็นลมไป แต่สถานการณ์กลับบีบคั้นฉันมากกว่าเดิม เมื่อชั้น4ของตึกอำนวยการไม่ได้ต่างจากชั้น4ของตึกโรงอาหารเลย มันทั้งมืด และมืดยิ่งกว่า เพราะมันเป็นทางเดินที่ทอดยาวออกไปไกลสุดตา จนมองไม่เห็นแม้แต่ก้นบึ้งของมัน ประตูทุกประตูที่นั่นถูกล็อกจากด้านนอก ยังไม่ทันจะได้หายใจหายคอดี เสียงกระทุ้งประตูจากด้านในสุด ก็ไล่เรื่อยเข้ามาหาฉันอย่างรวดเร็ว และเมื่อเกือบถึงประตูบานสุดท้ายที่ใกล้ตัวฉันมากที่สุด ฉันก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายของตัวเอง ดีดตัววิ่งขึ้นไปหาฉันต่อไปทันที แบบที่เรียกว่าหนีตายเลยก็ว่าได้ เพราะฉันกำลังหนีตายจริงๆ ชั้น5ผ่านไปชั้น6ขาของฉันก็เริ่มหนักขึ้นอีกครั้ง ฉันจับราวบันไดดึงตัวเองขึ้นไป แทบจะคลานขึ้นไปหาชั้น7อยู่แล้ว แต่ฉันไม่คิดจะเหลียวหลังกลับไปดู กลัวว่าจะเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นไปมากกว่านี้ โชคดีมากที่ห้องวงโยแค่เลี้ยวขวาก็ถึงเลย ฉันตะเกียกตะกายแล้ววิ่งพุ่งเข้าไปในห้องวงโยทันที พลันปิดประตู สภาพเหมือนกับคนที่เพิ่งเล่นอเมริกันฟุตบอลแล้ววิ่งเข้าพื้นที่ทำทัชดาวน์มา ฉันได้แต่นอนแผ่อยู่กลางห้องไม่พูดอะไรสักคำเพราะหายใจไม่ทัน พอเห็นฉันในสภาพนั้นแล้วก็ทำให้ลูกพี่ลูกน้องของฉันต้องเอ่ยปากถามว่าเป็นอะไร ส่วนเพื่อนของเธอกลับไม่มีท่าทีแปลกใจทั้งยังพูดอีกด้วยว่า บอกแล้วว่าให้ขึ้นมาด้วยกันก็ไม่เชื่อ ฉันเสียใจทีหลังอยู่แล้วก็เลยทำได้แค่โบกมือแล้วก็พูดไม่เป็นคำประมาณว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ก่อนจะนอนอยู่ในห้องนั้นจนหายใจหายคอได้ปกติ จนเช้าจริงๆ เช้าแบบที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเจิดจ้านั่นแหละ ถึงได้ลงไปเข้าแถว และหลังจากวันนั้น หากไม่จำเป็นจริงๆฉันจะไม่ยอมไปโรงเรียนแห่งนี้ในตอนเช้าขนาดนั้นอีกเลย จนกระทั่งเรียนจบ ฉันก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก และนี่ เป็นประสบการณ์สยองที่สุดแล้ว ที่ฉันได้เจอกับตัว คุณเองก็ระวังล่ะ เพราะบางที พวกคุณอาจจะเจอแบบฉันในสักวันก็เป็นได้